นั่นอะไรอ่ะ นั่นคืออะไรนี่อะไร
นี่
อ๋อ
ข้าวพัน
ครับ ใหญ่เนาะ หนูเคยมากับพ่อไหม
มัน
แม่พามาเหรอ อ๋อสวย ระวังโดนนะ ระวังโดนหน้านะ อือหือเก่งจังเลย โอ้โอ้โอ้ จับไม่ถึง ถึงไหม ไม่ถึงมือไม่ถึง ไม่ถึงครับ <laughs> โดนหน้า แน่ล้มไม่เอา ไม่เอาหนู หนูหันหน้ามาดิ จ๊ะเอ หันหน้ามายายก่อน ไหนดู เหนื่อยไหมน่ะ เฮ้อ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 หนูเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วางโดนหน้าผากน้องนะ ไม่เอาแล้ว
นี่นั่ง
ตลาดเย็น ตลาดเย็น
มีทุกเย็นเลยเหรอ
โอ้โห เขาเพิ่งตั้งร้าน ทุเรียน อะไรหนู จะกินทุเรียนเหรอ
โรงเรียน
โอ้
เหม็นลิงตดปะเนี่ย
ร้าน เนี่ย ร้านก็เพิ่งเปิด
ค่ะ
เพิ่งเตรียมยังไม่ได้มีอะไรขายเลย
ทุเรียนแพงเลย กินกล้วยที่บ้านก่อน มันแปลงทุเรียนมันแปลง ไม่ไป ไม่นะ
รถกำลังมา